เอ๊ะวัยรุ่นอย่างเราเหมาะกับคันไหนวะ เงินเดือนหมื่นสองได้ขนาดนั้นเนาะ อ๋ออ๋อพี่พี่
ครับผม
พี่เป็นเซลล์ที่นี่ป่ะครับ
ใช่ครับผมเซล
พี่พี่ชื่ออะไรอ่ะ
เซลนัทครับผม
พี่พี่นัทนะครับ
ใช่ครับ
เออผมเนี่ยอยากได้บิ๊กไบค์อ่ะคันไหนวัยรุ่นนิยมบ้างอ่ะพี่
ก็จะมีตั้งแต่คาร์ดเล็กสามร้อยจนถึงตัวพัน
ไหนไหนพี่พาผมดูหน่อย
ถ้านิยมนะครับ เอาแบบว่าประหยัดเลยนะฟรีดาวน์ก็เริ่มต้นที่พวก ซี บี หกห้าศูนย์ พวกนี้ครับ จะเป็นพวกปีสิบหก สิบเจ็ดพวกนี้เริ่มต้นฟรีดาวน์หมดเลย
ผมก็ได้หมื่นสองออกได้ป่ะ
มือสองออกได้ครับผม แต่ว่าในเรื่องของประวัติเครดิตอาจจะต้องคุยกันอีกทีนึง
เฮ้ยโอเคเลยพี่
ได้ครับ
หูยสวยเนี่ยมีคันไหนอีกอะพี่
แล้วก็จะมีเนี่ยครับ แซด เก้าร้อย จะมีพวก อาร์ พวกปีสิบเก้า ยี่สิบ บางคันก็จะอันนี้อย่างคันนี้เริ่มต้นดาวหมื่นห้าร้อย ครับผมก็จะมีพวกนี้ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นฟรีดาวน์พวกสีแดงเนี่ยครับ
เพื่อนดูดิดาวหมื่นห้าได้คาร์บอนทั้งลำโอ้โหคันนี้แต่งเต็มเลยพี่
เต็มเลยครับ อันนี้ เอาไว้ขับลอยๆอย่างเดียวเลย พักคงพักเท้าไล่มาหมดแล้วของแต่งเต็มหมดเลย
โอ้มีคันไหนอีกอะพี่แบบ
เนี่ยครับ อันนี้ฟรีดาวน์หมดเลยครับฟรีดาวน์สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แซด แปดร้อยเราก็เริ่มต้นฟรีดาวน์
เฮ้ย
ซี เอ็ก เจ็ดห้าศูนย์เราก็เริ่มต้นฟรีดาวน์สี่สูบเสียงหวานๆได้เลย
โอ้วัยรุ่นชอบใช่ไหมพี่
ใช่ครับ แล้วก็จะมีเผื่อลูกค้าชอบหกห้าศูนย์อ่ะพวกสองสูบค่ายคาวาก็จะมี อี อาร์ หก เอ็น เริ่มต้นฟรีดาวน์
เงินเดือนหมื่นสองออกได้จริงใช่ป่ะพี่
ได้ครับผม ขอแค่ทักเข้ามาติดต่อเข้ามาทางเพจของเรา แปดสาม ไว้ หรือว่า TikTok แปดสาม ไว้นะครับหรือว่า
ถ้าผมโทรหาพี่เบอร์อะไรอ่ะ
ศูนย์หกสี่ หกหกสาม แปดหกสี่หนึ่ง เซลล์นัดโดยตรงครับผม
เฮ้ยดีเลยพี่เดี๋ยวว่าไงผมตัดสินใจโทรหาพี่นะ
ได้ครับ ได้เลยครับ ทักเข้ามาได้เลยครับ
ได้พี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
โคตรสวยอ่ะ